สวัสดีครับ บี เค Channel ครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปกางเต็นท์กันครับ เดี๋ยววันนี้ไปที่ราชบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรี ฮะวันนี้เราจะไปกางกันที่ สายธารและขุนเขานะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางนะครับด้วยพี่บึกของผม นะฮะ วันนี้เตรียมของแพ็คของตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอน้องๆนะฮะที่ กางเต็นท์เลยนะฮะที่สายธารและขุนเขาก็วันนี้ เต็นท์ห้าหลังครับคนสิบคนเป็น แคมป์เล็กๆนะฮะเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วก็ จะทำบรรยากาศให้ดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูของครับนี่ฮะแพ็คของมาแล้วนะฮะ แพ็คของมาแล้ว นี่ฮะ เต็มหลังรถเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยครับแล้วเดี๋ยวกันไปเจอกันที่สวนผึ้งเลยครับ ตอนนี้แวะอยู่อเมซอนนะฮะ คนเยอะมากให้ดูคนครับ นะฮะอเมซอนปั๊มปตทตรงนครชัยศรีนะฮะ คนเยอะมากเลยแวะกินกาแฟก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อ ก็มาถึงแล้วนะฮะสายธารและขุนเขา นะครับสวนผึ้งราชบุรีก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักสามชั่วโมงนะฮะประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะครับ ทางเข้าดีครับประมาณจากถนนใหญ่เข้ามายี่สิบห้ากิโลเป็นทางลาดยางหมดนะฮะยาง เรียบทางดีมากแต่ว่า จากแยกที่จะเข้ามาที่ตัว รีสอร์ทเนี่ย ประมาณสักห้าร้อยเมตรเป็นทางที่แบบลูกรังขรุขระเลยนะฮะรถโหลดโหลดรถอะไรนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะซุปเปอร์คาร์ไม่ต้องเอามานะครับมาไม่ได้ติด อันนี้เป็นในส่วนของลานจอดรถนะฮะ รถทุกคันต้องมาจอดที่นี่นะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนกางเต็นท์นะครับลานกว้างจอดได้เยอะนะฮะ นะครับนี่ลานจอดรถทุกคันต้องจอดตรงนี้เขาจะมีรถเข็นให้นะฮะรถเข็นเอาไป เข็นของสำหรับไปกางเต็นท์นะฮะมีให้ยืมใช้เสร็จแล้วก็เอามาคืน นะครับ ครับตอนนี้แคมป์ของเราก็เสร็จแล้วนะฮะด้านหลัง ที่เห็นนี่นะครับ ก็ มากันห้าหลังนะครับสิบคนโอ้โหเล่นเอาเหนื่อยครับมีฝนตกด้วย ฝนลงเม็ดเดี๋ยวพาดูแคมป์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเย็นๆพาไปดูบรรยากาศโดยรอบๆอีกทีนึงครับ นี่ฮะบรรยากาศแคมป์นะครับวันนี้มากัน ห้าหลังครับ นี่ฮะ เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้นะครับตอนนี้กำลังทำกับข้าวกันอยู่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ แคมป์ของเรานะครับ นี่นะฮะ
เธอเป็นคนทำอ่ะเขาถาม
ห้องน้ำก็จะเป็นแยกฝั่งชายหญิงนะครับมีที่อาบน้ำด้วย นะฮะมีที่อาบน้ำ ทุกห้องนะฮะมีฝักบัวอาบน้ำทุกห้องเลยแต่ไม่เห็นมีน้ำอุ่นนะฮะไม่น่ามีน้ำอุ่น ครับอันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ด้านบนนะฮะก็จะมีทั้งเต็นท์เช่าแล้วก็เต็นท์ของ ผู้ที่เอามากางเองนะครับเนี่ย จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับด้านบน นะฮะ ครับวิวดีครับกลางวันจะร้อนไปนิดนึง นะครับ นี่ฮะทางนึงทางรีสอร์ทเขาจะมีรถเข็นอย่างนี้ไว้บริการนะครับใช้เสร็จแล้วก็ไปเก็บที่สำหรับใครที่ขนของมาเยอะแล้วก็ไม่มีรถเข็นนะครับ นี่ก็จะมีบ้านพักด้วยนะฮะใครไม่อยากกางเต็นท์ก็เช่าบ้านพักได้ครับ อันนี้ก็ทางกันเป็น นี่ฮะอันนี้ลานกางเต็นท์ด้านล่างครับ นี่ฮะ ติดน้ำอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะด้านล่าง จะเป็นติดน้ำครับ นี่นะฮะ นี่นะครับจะเห็นน้ำเห็นเต็นท์ นะครับเดี๋ยวผมลงไปถ่าย น้ำให้ดูนะครับอันนี้ก็โอ้โหวันนี้คนมาค่อนข้างจะแน่นเลยนะฮะเป็นที่เล่นน้ำนะครับ ติดน้ำอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยน้ำก็จะไหลมาอย่างนี้เลยนะครับติดลำน้ำเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้บรรยากาศด้านบนครับวันนี้สมาชิกเยอะครับคนมากางเต็นท์ออกแคมป์ เยอะมากครับ นะจุดกางเต็นท์จะมีหลายที่นะครับที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีข้าวต้มกับกาแฟตอนเช้าให้นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นตรง จุดเล่นน้ำอีกจุดนะครับข้างบนนู้นพายเรือได้นะครับพายเรือคายักข้างบนด้านนู้นนะฮะพายเรือได้ บรรยากาศโดยรอบนะครับมีคนมากางเต็นท์ เยอะเลยนะฮะ เป็นที่เล่นน้ำ นี่บรรยากาศด้านบนครับก็จะมีทั้งเต็นท์สำหรับ มาเช่านอนนะครับแล้วก็เต็นท์ที่ เอามาเองนะครับ นะฮะ ส่วนนี้เป็นส่วนของเวลาเรามาก็ต้องมา ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ ลงทะเบียนตรงนี้แจ้งว่าเรามากางเต็นท์นะครับ แล้วก็ เป็นที่สำหรับทานอาหารเช้าด้วยครับตรงนี้ นี่บรรยากาศด้านบนนะครับ ก็วิวจะประมาณอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะลานกางเต็นท์นะครับ มีในส่วนของ สนาม มีที่ให้ของเด็กเล่นด้วยนะครับ นี่ส่วนที่เราต้องมาลงทะเบียนแล้วก็นั่งรับประทานอาหารเช้ากันตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นลานจอดรถนะฮะเราเข้ามาจากทางด้านนู้นครับ นี่ครับบรรยากาศแคมป์ยามค่ำคืน นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของ สายธารและขุนเขานะครับ มีหมอกด้วยนะฮะมีหมอกได้เห็นทางนู้นนะครับมีหมอก หมอกลงค่อนข้างจัดนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้าครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะฮะโอ้โหสักตีสามตีสี่นี่ หนักเลยครับ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ อากาศยามเช้านะครับ ยามเช้าครับ